ละครถาปัดนะครับมันมีที่มาตั้งแต่เท่าที่ผมจำได้เนาะคือปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด อะไรประมาณนั้นละครถาปัดในปีนั้นต้องเท้าความไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ในคณะเราจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเป็นค่ายอาสานิสิตถาปัดนะครับขึ้นไปสร้างอาคารสร้างอะไรเงี้ยให้แบบเด็กยากไร้แล้วทีเนี้ยเขาต้องการที่จะหาเงินทุนก็เลยเกิดเป็นไอเดียกันจากที่แบบเหมือนเล่นละครกันขำๆก็เลยเริ่มตั้งออกมาเป็นเหมือนละครเวทีจริงๆแล้วก็เก็บเงินคนดูเพื่อนำเงินนั้นไปสนับสนุนค่าย
แล้วก็แบบเริ่มเป็นสเกลที่ใหญ่ๆขึ้น แต่ว่าก็ยังคงจุดประสงค์หลักไว้ก็คือการพัฒนาชุมชนจากค่ายอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นที่จะเป็นเหมือนคอทีมเป็นทีมหลักในการทำละครเวทีเนี่ยคือรุ่นปีสามขึ้นปีสี่จะเป็นแบบช่วงปิดเทอมใหญ่ก็อย่างเป็นรุ่นผมอ่ะก็คือเราจะมาเสนอกันว่าเราอยากเอาละครเรื่องไหนเนี่ยนำมาตีความใหม่ให้มันกลายเป็นละครถาปัดแล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยก็คือมาดูว่ามันสามารถพลิกแพลงยังไงได้บ้างมีเอาจุดไหนมาเล่าได้บ้างแล้วเสร็จแล้วก็มาโหวตกันละครถาปัดที่ผ่านๆมานะครับถ้าปีล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง The Nutcracker ที่เพิ่งเล่นไปปีที่แล้วเลยถ้าย้อนกลับไปอีกก็จะเป็นเรื่องของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หลังจากนั้นก็จะเป็นอานาตาเซียครับ
จุดขายอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความตลกมีมุกอะไรผสมเลยอะไรเงี้ยหรือแบบสะท้อนสังคมบางอย่าง ก็จะเอาเรื่องนั้นมาเล่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในส่วนของแบบทีมงานที่ทำร่วมกันนะคะคือเราก็จะแบ่งฝ่ายแบบเยอะมากเลย แต่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยเป็นนิสิตคณะเราทั้งหมดเลย รวมถึงแบบนักแสดงเองก็ดีหรือว่าพี่ที่ซ้อมให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่านิสิตคณะเราหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นการคิดบท คิดฉากคิดเป็นเชิงภาพ production รวมถึงคิด พี อาร์ อะไรพวกนี้ก็คือเป็นทีมสถาปัตย์เราทำทั้งหมดเลยเตรียมงานกันเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงช่วงปิดเทอมที่ทุกคนอ่ะ มันมีเวลาว่างกันเต็มวันจริงๆแล้วเราก็จะมาลงมือทำร่วมมือทำกันอยู่ในคณะนี่แหละฮะอยู่กัน
จนถึงเกือบเปิดเทอมใช่ใช่
ตลอดปิดเทอมเลย ใช่ทั้งทำทั้งปรับแล้วก็ซ้อมทำปรับซ้อมจนกระทั่งไปถึงช่วงแสดงเลย
แสดง
มันก็จะเป็นการแก้ใหม่ปรับแก้ใหม่ปรับแก้ใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้สิ่งที่ดีที่สุด ออกมา
ถ้าเกิดว่าเป็น skill แบบตรงๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นความครีเอทีฟอะค่ะ เวลาเราทำงานส่งงานกับทางคณะอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้ความครีเอทีฟอยู่แล้วแบบดีไซน์ทั้งหมด แล้วเราก็มาปรับใช้กับการทำละครก็คือเหมือนเวลาที่เราต้องแสดงในเรื่องนี้หรือว่าทำซีนทำภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้การดีไซน์ทั้งหมดเลย
มันคือการออกแบบทั้งหมดเลยเนาะเหมือนการออกแบบถ้าพูดง่ายๆมันคือการที่เรามีปัญหาหรือว่ามีแบบ task หนึ่งเข้ามาปุ๊บแล้วเราใช้ความครีเอทีฟเนี่ยในการแก้ไขปัญหานี้พอมันมากลายเป็นการทำงานละครปุ๊บมันก็มีหลายอย่างมากเลยแล้วก็ย่อมมีหลายปัญหาเราก็ใช้พวก design thinking ที่เราเคยเรียนนี่แหละในห้อง
ใช่ใช่ใช่
เอามาแก้ปัญหาต่างๆนี้ให้มันสำเร็จออกมาแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง skill ที่เป็นแบบที่มันดูตรงไปตรงมาก็ ถ้ายกตัวอย่างง่ายสุดก็น่าจะเป็นฝ่ายของ prop ฉาก
เหมือนจุดขายของละครถาปัดอะค่ะ เราจะเห็นกันจากแบบทุกๆปีอย่างเงี้ย คือตัวฉากเนี่ยมันจะมีความอลังการ คือจะแบบว่า over scale เพื่อให้แบบว่าคนดูที่แบบอยู่ในหอประชุมเนี่ย ก็จะสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจน หรือว่าเห็นรายละเอียด detail อย่างเงี้ยชัดเจนนะคะ อย่างตัวสีสันก็ดี หรือว่าหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นของสถาปัตย์นะครับ เราเป็นรุ่น แปดสิบแปด ที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นสตู ก็คือเป็นสตู แปดสิบแปด แต่ถ้าเป็นรุ่นของถาปัตย์การละครเนี่ยก็คือเป็นละครถาปัตย์เรื่องที่ หกสิบสี่ ครับผม แล้วก็ในปีนี้ รุ่นของเราก็คือเลือกเรื่องข้างหลังภาพขึ้นมาครับ ตัวเรื่องข้างหลังภาพเนี่ยเนาะมันเป็นบทประพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นนวนิยายที่อมตะเรื่องหนึ่งของศรีบุรพาเลย เป็นการเล่าถึงเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ช่วงที่ประเทศไทยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และทำให้หญิงสาวคนหนึ่งที่แบบเป็นหญิงสาวสูงศักดิ์นะครับ ต้องย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไปพบรักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แต่เรื่องราวมันก็จะดำเนินขึ้น แล้วก็สุดท้ายจุดจบก็เป็นเหมือนโศกนาฏกรรม เราอยากที่จะนำแก่นของเรื่องราวก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรักที่มันเป็นยุคในอดีตมากเลย แต่ว่ามันยังมีความอมตะ มันยังสามารถใช้ได้ถึงปัจจุบันอยู่ฮะนำมาตีความใหม่ผ่านทัศนียภาพเดิมก็คือผ่านภาพของความเป็นญี่ปุ่น
ความเป็นญี่ปุ่น
ลองหยิบมันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วนำมาตีความด้วยทีมทำก็คือทีมถาปัตย์การละครของเราครับ
จริงๆก็เป็นแบบมุมมองในยุคแบบว่าใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแก่นเรื่องเราก็ยังจะคงถ่ายทอดตรงนี้ที่แบบมีความอมตะต่อไป แต่ว่าก็เป็นมุมมองใหม่ๆที่อยากให้คนดูแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ค่ะ
ละครถาปัตย์ปีนี้ของเรานะครับ แสดงเรื่องข้างหลังภาพ ซึ่งปีนี้ละครถาปัตย์เราเนี่ยก็เอามาแต่งเติมแล้วก็มาตีความใหม่ โดยยังคงตัวแก่นเรื่องหลักเอาไว้ แล้วก็คงภาพความเป็นญี่ปุ่นที่สวยงามเอาไว้ครับ ก็สามารถรอติดตามได้เลยว่าภาพบนเวทีเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงฮะ
แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราแสดงกัน ห้า วันด้วยกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาปีนี้นะคะ แล้วก็ ห้าถึงเจ็ด มกราปีหน้าค่ะ ก็มีทั้งหมด แปด รอบการแสดงค่ะ สามารถซื้อบัตรได้ที่ทาง Ticket Melon ค่ะ
ก็สำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครท่านใดเนี่ยว่างๆกันเนี่ยก็อยากเชิญชวนเข้ามารับชมผลงานของพวกเรานิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆนะครับ เป็นฝีมือของเด็กๆของนิสิตพวกเราเนี่ยแหละ มาดูกันว่าพวกเรานิสิตสถาปัตย์จะสามารถนำเสนอเรื่องนี้ออกมาได้ยังไงบ้างครับ